ต่อไปผมใคร่นำประวัตินะครับของผู้วายชนนะครับของคุณพ่อวิชัยคุณวงศ์ มาบรรยายให้ฟังพอสังเขปนะครับ คุณพ่อวิชัยคุณวงศ์ เป็นบุตรคนที่6ของคุณพ่ออาจคุณวงศ์ และคุณแม่หมื่นคุณวงศ์ เกิดเมื่อวันที่3พฤศจิกายน 2507 ที่บ้าน โพรงกระจะ ตำบลอีสานเขต อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ มีพี่น้องรวมทั้งสิ้น 11 คน 1. นายออสคุณวงศ์ 2. นายสุชาติคุณวงศ์ 3. นายสมทรัพย์คุณวงศ์ 4. นางอุดรคุณวงศ์ 5. นางละเอียดรัตนจินดา 6. คุณพ่อวิชัยคุณวงศ์ผู้วายชน 7. คุณประถมคุณวงศ์ 8. คุณประทีปคุณวงศ์ 9. คุณมานพคุณวงศ์ 10. คุณกิตติมาคุณวงศ์ 11. คุณอุทัยคุณวงศ์ ทุกคนยังมีชีวิตอยู่นะครับ คุณพ่อวิชัยคุณวงศ์ เรียนจบ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านตะโกวันครู 2501 บ้านตะโก ตำบลอีสานเขต อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ คุณพ่อวิชัยคุณวงศ์ ท่านได้สมรส กับคุณแม่ดอนคุณวงศ์ เมื่อปีพ.ศ. 2535 ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน จนมีบุตรด้วยกัน2 คน 1. คุณชุติการ คุณวงศ์ 2. คุณนิรินยาศิวกิติพัฒน์ คุณพ่อวิชัยคุณวงศ์ เป็นคนที่มีความ จิตใจดีเป็นคนร่าเริง รักพี่รักน้อง เป็นคนที่ชอบพึ่งพาตัวเอง เป็นคนที่ไม่อยากเป็นภาระ ให้กับใคร แม้กระทั่งคนในครอบครัว จนเป็นสาเหตุ ให้ท่านได้ประสบอุบัติเหตุ จนถึงขั้นได้นอนเป็นผู้ป่วยติดเตียง วันที่ 17 มีนาคม 2565 คุณพ่อวิชัยคุณวงศ์ ซึ่งขณะนั้น ได้เลี้ยง วัว เพื่อเป็นรายได้เสริมในครัวเรือน ได้ขึ้นไปซ่อมหลังคา ของคอกวัว ทำให้เกิดอุบัติเหตุพลาดพลั้ง ตกลงมา และได้รับบาดเจ็บสาหัส ที่กระดูกต้นคอ จนไม่สามารถขยับร่างกาย ช่วงล่างได้ หลังจากที่ ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล กลับมาอยู่บ้าน คุณพ่อวิชัยคุณวงศ์ ซึ่งมีจิตใจที่เข้มแข็ง ด้วยนิสัยที่ไม่อยากจะเป็นภาระให้กับคนในครอบครัว พยายามต่อสู้กับอาการบาดเจ็บ ด้วยการทำกายภาพบำบัดด้วยตัวเอง ฝึกขยับแขนขยับขา จนสามารถลุกขึ้นยืน และเดินได้อีกครั้ง เป็นที่น่ายินดีของคนในครอบครัว จนเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2567 คุณพ่อวิชัยคุณวงศ์ มีอาการปวดท้อง อย่างรุนแรง และอาเจียนเป็นเลือด ทางครอบครัว ได้รีบนำส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์ อาการก็ดีขึ้นเป็นลำดับ แต่เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2567 เวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณ คุณพ่อวิชัยคุณวงศ์ ได้จาก ครอบครัวไปอย่างกระทันหัน จากการเสียเลือด มาก อาการป่วยของคุณพ่อวิชัยคุณวงศ์นะครับทำให้มีเลือดออกนะครับในช่องท้อง เป็นสาเหตุทำให้ จากพวกเราไปแบบกระทันหัน โดยที่คนในครอบครัวไม่ได้ตั้งหลัก ตั้งตัวไม่ทัน สร้างความโศกเศร้าให้กับครอบครัวคุณวงเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งปีนี้ ก็ครบกำหนดที่ท่านจะต้องไปขึ้น ทะเบียนรับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ พอดีเลยนะครับวันนั้นผมก็ไปประกาศรายชื่อแก ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณ ของคุณพ่อวิชัยคุณวงค์ ให้ไปสู่สัมปรายภพ ไปสู่สุคติ ขอเรียนเชิญทุกท่าน นั่งหรือยืนสงบ นิ่ง1 นาทีครับขอเรียนเชิญครับ ครับขอบคุณครับ